สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิถีบ้านนอกชาวดินครับผม มื้อนี้ ชาวดินสิพามาเบิ่ง การเฮ็ดสวนผสมผสานครับ ให้มีอยู่มีกิน เหลือกินก็ขายครับ ปลูกทุกอย่างครับในแปลงผสมผสานนี้ครับ นี่นะครับเด้อพี่น้อง อันนี้ที่เห็นอยู่นี่คือพริกหยวกครับผม นี่ครับ นี่ ใกล้สิเก็บผลผลิตแล้วครับ ปลูกซุอย่างอยู่ในแปลงนี้ครับ สังเกตเบิ่งว่าสิมีต้นข้าวโพด อยู่ในแปลงนี้นำ แล้วก็พริก นะครับ นี่เห็นบ่พี่น้อง วัชพืชก็สิมีแหน่จักหน่อยครับ แต่ว่าก็บ่เป็นหยังครับ เฮาก็ เวลาเฮาเข้าสวนเฮาก็เก็บออก ทำความสะอาดออกแหน่ นี่ครับ แล้วก็สิมีพริกขี้หนูนำครับ อยู่ในสวนนี่ นี่ครับ จักหน่อยข้าวโพดก็สิได้กินล่ะพี่น้อง เพราะว่าถ้าเฮา อยู่ในนี่ก็ บักเขือก็สิมีคือกันนะครับพี่น้อง นี่ครับ พริก กำลังออก ผลผลิตกำลังสิออกหลายครับ พริก หยวกนะครับ ที่เอาไว้ถ้าตำแจ่ว ใส่ยำใส่หยังซั่นนะครับ รดน้ำ ให้น้ำ ให้พืชตัวหนึ่งก็ได้นำกันสองอย่างสามอย่างครับพี่น้อง แบบประหยัดต้นทุนไปในตัวพร้อมนะครับ ขึ้นน้ำเทื่อหนึ่งก็ สามารถ รดได้หลายอย่างครับ นี่ครับ พริกนี่เด้อครับเด้อ ผู้ใดสนใจก็ ที่จะเฮ็ดเป็นแนวทางก็เฮ็ดได้เด้อครับพี่น้องเด้อ นี่ครับแบบอย่าง ขอให้เฮามุ่งมั่นนะครับเด้อ การทำการเกษตรนี่ครับผม อย่าไปคิดอิหยังมากมายครับ ขอให้แค่ว่ามีจิต ศรัทธามุ่งมั่น เพื่อปากเพื่อท้องเฮานี่ เห็นบ่ครับ สิมีต้น มะละกอนำครับ ต้นบักหุ่ง ผสมประสานกันไปหมดนะครับ ถ้าตัวหนึ่งรดน้ำตัวหนึ่งก็ได้ เบิดสามเบิดสี่นะครับ นี่กล้วยกับปลูกแหน่และแซมนำนี่ครับ นี่ตามนี่ นี่เด้อครับเด้อ นี่ครับ ระบบน้ำมันก็วางไว้ชั่วระยะนะครับ ประมาณ 2 เมตรระยะนะครับ เพราะว่าขึ้นน้ำแต่ละที่มันก็สิกลบกันพอดีครับ หดทั่วนี่ครับ โอ้ งามคักพี่น้องเอ้ย พริก ถุงละ 80 เฮ็ดถุงละ 5 โล 6 โลจั่งซี้นะครับพี่น้อง นี่ทางนี้สิเป็นฝั่งทางหน้านี่ ฟากพริกไปนี่จักหน่อยนี่ <coughs> สิเป็นบักเขือเด้อครับเด้อ ทางฝั่งทางพุ้นนะครับ นี่ให้เบิ่งทางพริกก่อนครับ นี่ ระบบน้ำก็วางไว้แบบดีเลยครับ นี่ครับ ข้าวโพดนี่ข้าวโพดไอ้ข้าวเหนียวเด้อครับพี่น้องเด้อ ข้าวโพดนี่ คลิปที่แล้วก็ถ่ายข้าวโพดอาหารสัตว์ให้พี่น้องได้เบิ่ง ตอนนี้ก็มาเบิ่งเกษตรที่ผสมผสานนะครับ มีรายได้คู่มื้อเด้อครับเด้อพี่น้องอยู่นี่เนี่ย ตัดกะเพราส่งมื้อละ 10 ถุง แมงลัก โหระพา รายได้ก็เกือบมื้อละพันได้อยู่ครับพี่น้อง อันนี้ข้าวโพดข้าวเหนียวเด้อครับเด้อ นี่ครับ ต้นบักหุ่งก็ปลูกไว้ตามร่อง นี่ครับ เกื้อกูลกันหมดนะครับเด้อนี่ ต้นพืชตัวนี้ออกก็ยังสิเหลืออีก พืชที่ปลูกอยู่นำกันนี่ครับ ตัวนี้เบิดอายุก็สิเหลือพริก สมมุติว่าพริกหมดก็สิเหลือพริกขี้หนูต่ออีกประมาณนี้นะครับ พริกอันหยวกเบิดนี่นะครับ อยากให้พี่น้องเฮาเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางแล้วก็แบบอย่างนะครับ สำหรับผู้คิดอยากทำการเกษตร พืชเชิงเดี่ยวนี่มีความเสี่ยงสูงครับพี่น้อง ครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบเพียงเท่านี้เนาะครับเนาะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนำเด้อครับเด้อ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ